เทศบาลเมืองมหาสารคามเปิดรับลงทะเบียนขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ผู้พิการและผู้ป่วยเอดส์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก การลงทะเบียนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ คุณสมบัติ เป็นผู้ที่มีภูมิลำเนาในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม หรือย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ ไม่เป็นผู้ที่ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจ หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ หรือผู้ที่เกิดก่อนวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหก หลักฐานการลงทะเบียน บัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรอื่นที่ออกโดยหน่วยงานของรัฐที่มีรูปถ่าย ทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้าน สมุดบัญชีธนาคารสำหรับผู้ประสงค์ขอรับเงินผ่านบัญชีธนาคาร สามารถยื่นลงทะเบียนได้ สอง ช่วงคือ ช่วงที่ หนึ่ง ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคมถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วงที่ สอง ระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การลงทะเบียนขอรับเบี้ยยังชีพผู้พิการรายใหม่ สามารถยื่นลงทะเบียนได้ตลอดทั้งปี คุณสมบัติต้องมีสัญชาติไทย มีภูมิลำเนาในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม และบัตรประจำตัวผู้พิการ หลักฐาน บัตรประจำตัวคนพิการตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมสุขภาพชีวิตคนพิการ ทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้าน สมุดบัญชีธนาคารสำหรับผู้ประสงค์ขอรับเงินผ่านบัญชีธนาคาร การลงทะเบียนขอรับเบี้ยยังชีพผู้ป่วยเอดส์รายใหม่ สามารถยื่นลงทะเบียนได้ตลอดทั้งปี คุณสมบัติเป็นผู้ป่วยเอดส์ที่ได้รับการรับรอง และการวินิจฉัยจากสถานพยาบาลของรัฐ มีรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพ หรือถูกทิ้ง หรือขาดผู้อุปการะเลี้ยงดู หรือไม่สามารถประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองได้ และมีภูมิลำเนาในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม หลักฐาน บัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้าน สมุดบัญชีธนาคารสำหรับผู้ประสงค์ขอรับเงินผ่านบัญชีธนาคาร ใบรับรองแพทย์ ขั้นตอนการลงทะเบียนเพื่อขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ผู้พิการและผู้ป่วยเอดส์ หนึ่ง ลงทะเบียนด้วยตัวเองที่กองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองมหาสารคาม สอง กรณีไม่สามารถมาลงทะเบียนด้วยตัวเองได้ สามารถมอบอำนาจให้ผู้อื่นเป็นผู้ยื่นคำขอแทนได้ โดยนำบัตรประจำตัวประชาชนของผู้มอบอำนาจและผู้รับมอบมาแสดงด้วย ติดต่อสอบถามเพิ่มเติม โทร ศูนย์ สี่ สาม เจ็ด สอง ห้า ห้า เจ็ด สาม แปด ต่อ สามหนึ่งเจ็ด ในวันและเวลาราชการ
สวัสดีครับ ผมนายภาคินติรพงษ์ไพบูลย์นะครับ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม วันนี้ก็อยากมาขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามนะครับ มาร่วมกันฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับ เพื่อป้องกันความรุนแรงนะครับ ลดผลกระทบจากโรคโควิดนะครับ ป้องกันการเสียชีวิตนะครับ เรามาสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ร่วมกันนะครับ เราจะฉีดวัคซีนให้ได้มากที่สุดนะครับ ในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม
กำหนดการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เชิงรุก เขตพื้นที่เทศบาลเมืองมหาสารคาม ภาคเช้าเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา ภาคบ่ายเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ห้า พฤศจิกายน ภาคเช้าณวัดอภิสิทธิ์ ภาคบ่ายณวัดนาควิชัย เก้า พฤศจิกายน ภาคเช้าณวัดเครือวันสุทาวาส ภาคบ่ายณศาลา เอส เอ็ม แอล ชุมชนศรีมหาสารคาม สิบเอ็ด พฤศจิกายน ภาคเช้าและบ่ายณวัดสามัคคี สิบสอง พฤศจิกายน ภาคเช้าณวัดธัญญาวาส ภาคบ่ายณศาลา เอส เอ็ม แอล ชุมชนธัญญาสี่ สิบห้า พฤศจิกายน ภาคเช้าณวัดท่าเสมาบ้านแมด ภาคบ่ายณศาลา เอส เอ็ม แอล ชุมชนสองเหนือและชุมชนสองใต้ สิบหก พฤศจิกายน ภาคเช้าณวัดอุทัยทิศ
ฉีดวัคซีนสู้โควิดด้วยกันนะครับ
เทศบาลเมืองมหาสารคามประชุมหารือคณะกรรมการดำเนินงาน ด้านข้อมูลโครงการก่อสร้างหอกลองยาว และแหล่งเรียนรู้การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม โครงการก่อสร้างอาคารพิพิธภัณฑ์เมืองมหาสารคาม และสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติหนองข่า เมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมอเนกประสงค์เทศบาลเมืองมหาสารคาม นายภาคินติรพงษ์ไพบูลย์นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม เป็นประธานการประชุมหารือคณะกรรมการดำเนินงาน ด้านข้อมูลโครงการก่อสร้างหอกลองยาว และแหล่งเรียนรู้การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม โครงการก่อสร้างอาคารพิพิธภัณฑ์เมืองมหาสารคาม และสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติหนองข่า โดยมีรองนายกเทศมนตรี รองปลัดเทศบาล คณะกรรมการ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุม สืบเนื่องจากเทศบาลเมืองมหาสารคามมีนโยบายจัดทำโครงการก่อสร้างหอกลองยาว แหล่งเรียนรู้การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม โครงการก่อสร้างอาคารพิพิธภัณฑ์เมืองมหาสารคาม และสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติหนองข่า เพื่อขับเคลื่อนงานตามนโยบายให้สามารถดำเนินการได้ตามกำหนด เทศบาลเมืองมหาสารคามจึงได้จัดประชุมหารือ เพื่อนำข้อมูลประกอบในการออกแบบรูปแบบรายการประกอบการก่อสร้างทางด้านข้อมูลประวัติศาสตร์ ความเป็นมาของกลองยาวในจังหวัดมหาสารคาม แนวคิดนิทรรศการ แนวทางการปรับภูมิทัศน์โดยรอบแหล่งเรียนรู้ กลยุทธ์ทางเศรษฐกิจ ส่งเสริมพัฒนาอาชีพ การขับเคลื่อนเพื่อเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวระดับภูมิภาค ติดตามงานข้อมูลที่มาและการออกแบบ โดยจะมีการประชุมอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เทศบาลเมืองมหาสารคามประชุมหัวหน้าส่วนการบริหารงาน และผู้อำนวยการสถานศึกษาทั้ง เจ็ด โรง ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้า นาฬิกา ที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองมหาสารคาม นายภาคิน ติรพงษ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม เป็นประธานการประชุมหัวหน้าส่วนการบริหารงาน ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีหัวหน้าส่วนการบริหารงานเทศบาล และผู้อำนวยการสถานศึกษาสังกัดเทศบาลเมืองมหาสารคามทั้ง เจ็ด โรง เข้าร่วมการประชุมดังกล่าวโดยพร้อมเพรียง สืบเนื่องจากเทศบาลเมืองมหาสารคาม ได้กำหนดให้มีการประชุมหัวหน้าส่วนการบริหารงานของเทศบาลเป็นประจำทุกเดือน เพื่อบูรณาการการปฏิบัติหน้าที่ของทุกส่วนการบริหารงาน และหารือการปฏิบัติงานของสถานศึกษาสังกัดเทศบาลเมืองมหาสารคาม อีกทั้งติดตามผลการดำเนินงาน รับฟังปัญหาของแต่ละสำนักกองฝ่าย เพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น โดยการประชุมครั้งนี้ที่ประชุมได้รับทราบอาทิ การนำเสนอภาพผลการปฏิบัติงานในเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายน แนะนำข้าราชการที่ย้ายมาใหม่หนึ่งท่านได้แก่ นายการติตศรี ตำแหน่งผู้อำนวยการกองคลัง เทศบาลตำบลนาดี จังหวัดสมุทรสาคร มาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกองคลัง เทศบาลเมืองมหาสารคาม และสรุปการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม โดยศูนย์รับและแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน และรายงานผลการปฏิบัติงานของแต่ละสำนักกอง ตลอดจนติดตามเรื่องที่มอบหมายจากการประชุมครั้งที่แล้ว ระเบียบหรือแนวทางการปฏิบัติต่างๆ เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนต่อไป ศูนย์แพทย์ชุมชนเมืองบูรพาออกหน่วยบริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เชิงรุก บุกชุมชน เทศบาลเมืองมหาสารคาม เมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ที่วัดเครือวันสุทธาวาส ศูนย์แพทย์ชุมชนเมืองบูรพาเทศบาลเมืองมหาสารคาม ออกหน่วยบริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เชิงรุก ให้ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม โดยมีสมาชิกสภาเทศบาลเป็นตัวแทนนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม พร้อมนางณัฐยายมไทยสงฆ์รักษาการผู้อำนวยการสำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ร่วมติดตามการปฏิบัติงาน และให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ อสมชุมชน สำหรับกิจกรรมแบ่งเป็น สอง จุด ภาคเช้าเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา ตั้งหน่วยบริการที่วัดเครือวันสุทธาวาส ภาคบ่ายเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ตั้งหน่วยบริการที่ศาลา เอส เอ็ม แอล ชุมชนศรีมหาสารคาม เพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชนและลดความแออัดตามมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ตามที่จังหวัดมหาสารคามได้ประกาศให้ตำบลตลาดเป็นพื้นที่นำร่อง COVID Free City โดยกำหนดให้ประชาชนต้องได้รับวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ร้อยละ แปดสิบห้า ขึ้นไป แต่ปัจจุบันมีประชาชนเข้ารับการฉีดวัคซีนแล้วร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดแปด เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ และอำนวยความสะดวกให้ประชาชน โรงพยาบาลมหาสารคามร่วมกับศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองทั้งสามแห่ง ได้แก่ศูนย์แพทย์ชุมชนเมืองบุรพา ศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองบ้านสองนางยาย และศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองสามัคคี ปฏิบัติการบริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เชิงรุกบุกชุมชน ได้กระจายจุดฉีดวัคซีนนอกจากจุดหลักที่อาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ออกไปในสถานที่ สิบเอ็ด แห่ง ครอบคลุมทั้ง สามสิบเอ็ด ชุมชนของตำบลตลาด โดยมีตารางออกฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เชิงรุก เขตพื้นที่อำเภอเมืองเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกา วัดสามัคคี วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา วัดธัญญาวาส เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ศาลา เอส เอ็ม แอล ชุมชนธัญญาสี่ วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา วัดท่าเสมาบันแมด เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ศาลา เอส เอ็ม แอล ชุมชนศอกเหนือ และวันที่ สิบหก พฤศจิกายน เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที วัดอุทัยทิศ เทศบาลเมืองมหาสารคามจัดกิจกรรม Big Cleaning ตลาดสดเทศบาลเมืองมหาสารคาม เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกา ณ ตลาดสดเทศบาลเมืองมหาสารคาม นางพิชพัฒน์ธีรศาสตรานนท์รองนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม นายธัญสุดบริหารธนวุฒิ รองนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาล รองปลัดเทศบาล เจ้าหน้าที่สำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ร่วมกิจกรรม Big Cleaning ตลาดสดเทศบาลตามมาตรการด้านสาธารณสุข เทศบาลเมืองมหาสารคามได้จัดกิจกรรม Big Cleaning ตลาดสดเทศบาล ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขึ้น ตั้งแต่ถนนหน้าคลินิกหมอปัญญา ไปถึงหน้าวัดมหาชัยพระอารามหลวง เพื่อสร้างความมั่นใจให้ประชาชนที่เข้าใช้บริการตลาดสดเทศบาล ให้ผู้ประกอบการและประชาชนมีส่วนร่วมในการทำความสะอาด โดยมีกิจกรรมประกอบด้วย ทำความสะอาดตามท่อระบายน้ำ ทำความสะอาดพื้นร่องระบายน้ำบริเวณร้านค้าให้มีความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย และมีมาตรการให้แต่ละร้านทำความสะอาดร้านค้าของตนเอง มีเจลแอลกอฮอล์ไว้บริการลูกค้า อีกทั้งยังช่วยกันรักษาความสะอาดภายในตลาดให้มีสุขลักษณะที่ดี ไม่เป็นแหล่งแพร่กระจายของเชื้อโรคต่างๆด้วย
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาว เทศบาลเมืองมหาสารคามทุกท่านนะคะวันนี้เทศบาลเมืองมหาสารคามมีกิจกรรมนะคะจัด ล้างทำความสะอาดนะคะถนน ฟุตบาททางเท้านะคะเพื่อเพิ่มความสะอาดแล้วก็ความสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยให้กับ พ่อแม่พี่น้อง ชาวจังหวัดมหาสารคามที่สัญจรไปมานะคะอาจจะไม่ได้รับความสะดวกนะคะแต่ว่า เทศบาลก็ อยากจะให้ ถนนในเขตเทศบาลเมืองของเรานะคะมีความสะอาดนะคะ เหมาะสมกับ การใช้ชีวิตนะคะที่เป็นสุขของทางประชาชน ในเขตเทศบาลค่ะสำหรับประชาชนท่านไหนนะคะบริเวณถนนเส้นไหนนะคะที่อยากจะให้เทศบาลเราไปบริการล้างทำความสะอาดนะคะท่านก็สามารถแจ้งได้ที่สำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองมหาสารคามนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางพิชาพัฒน์ธีรศาสตานนท์นะคะรองนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามวันนี้ ทางเทศบาลเมืองมหาสารคามนะคะได้มาทำการล้างถนนเส้นจากหน้าร้านคุณหมอปัญญานะคะจนถึงวัดมหาชัยก็เป็นนโยบายของทางทีมงานผู้บริหารของเทศบาลเมืองมหาสารคามนะคะเราจะสามารถสร้างความสะอาดให้เมืองเราแล้วก็ต้องการที่จะให้เมืองมหาสารคามเป็นเมืองที่สะอาดขึ้นนะคะตามนโยบายที่เราตั้งไว้ก็ขอเชิญชวนประชาชนทุกคนนะคะช่วยกันนะคะรักษาความสะอาดเพื่อเมืองของเราทำให้มหาสารคามของเราสะอาดขึ้นนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
สวัสดีครับผมกุณโชตินัทมทิตโนสมาชิกสภาเทศบาลเมืองมหาสารคามเขตสองครับวันนี้ ได้รับเกียรติจากท่านรองนายกรองพิชาพัฒน์ธีรศาสตานนท์ครับ และคณะสทรวมทั้งผู้บริหารจากกองสาธารณสุขสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองมหาสารคามครับมาร่วมกันพัฒนาทำความสะอาดบริเวณถนนศรีราชวงศ์ตลาดสดเทศบาลเมืองมหาสารคามครับวันนี้ นะครับเราได้ร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อพัฒนาเทศบาลเมืองสารคามของเรา วันนี้ครับอยากเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้อง ชาวเทศบาลเมืองมหาสารคามและผู้ที่สัญจรไปมานะครับมาร่วมจับจ่ายใช้สอยในตลาดสด ของเทศบาลเมืองมหาสารคามของเราที่จะมีการพัฒนาทั้งทางด้านความสะอาดความถูกสุข อนามัยนะครับ ขอบพระคุณครับผม
ประกาศเทศบาลเมืองมหาสารคาม เรื่องการดูแลรักษาที่ดินในกรรมสิทธิ์ ซึ่งตั้งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม โดยเทศบาลเมืองมหาสารคามได้ทำการตรวจสอบความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของพื้นที่ในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม โดยพบว่ามีผู้ถือกรรมสิทธิ์ในที่ดินหรืออาคารได้มีการปล่อยปละละเลย ให้ต้นไม้หรือวัชพืชขึ้นจนกระทั่งมีสภาพรกรุงรัง หรือปล่อยปละละเลย ให้มีการทิ้งสิ่งปฏิกูลหรือมูลฝอยในที่ดิน ทำให้เกิดความไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม อีกทั้งยังเป็นแหล่งมั่วสุมอันอาจก่อให้เกิดอาชญากรรม รวมถึงอาจเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรค ตลอดจนอาจจะเป็นชนวนให้เกิดเหตุเพลิงไหม้ และเป็นที่อยู่ของสัตว์มีพิษได้ ซึ่งการกระทำดังกล่าวถือเป็นการฝ่าฝืนมาตรา แปด วงเล็บ สอง และมาตรา สามสิบสอง วงเล็บ สอง แห่งพระราชบัญญัติรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบซึ่งมีโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาท อาศัยอำนาจตามความในมาตรา สี่สิบสี่ แห่งพระราชบัญญัติรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ จึงขอให้ผู้ถือกรรมสิทธิ์ในที่ดินหรืออาคาร ซึ่งอยู่ในเขตความรับผิดชอบของเทศบาลเมืองมหาสารคาม ดำเนินการแก้ไขปรับปรุง ขจัดความไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยโดยตัดแต่งกิ่งไม้ วัชพืช ที่มีสภาพรกรุงรัง และขจัดสิ่งปฏิกูลหรือมูลฝอยในที่ดิน ให้แล้วเสร็จภายในกำหนด หกสิบ วัน นับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งนี้หากไม่ดำเนินการหรือฝ่าฝืนตามพระราชบัญญัติรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา แปด วงเล็บ สอง และมาตรา สามสิบสอง วงเล็บ สอง ต้องระวางโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาท จึงประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน การดำเนินการเกี่ยวกับการขุดดินหรือถมดินนั้น ต้องได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ ซึ่งสามารถมายื่นขออนุญาตที่เทศบาลเมืองมหาสารคามได้เลยในกรณีดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง การขุดดินลึกเกิน สาม เมตร หรือพื้นที่ปากบ่อเกินกว่า หนึ่งหมื่น ตารางเมตร และปากบ่อดินมีระยะห่างถึงเขตที่ดินข้างเคียงเกิน สอง เท่าของความลึก สอง การถมดินที่มีพื้นที่เกิน สองพัน ตารางเมตร จะต้องจัดให้มีการระบายน้ำอย่างเพียงพอ ที่จะไม่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนแก่ผู้อื่น หรือเจ้าของที่ดินข้างเคียง ห้ามดำเนินการก่อนได้รับอนุญาตนะคะ แต่ถ้าเข้าข่ายทั้งสองกรณี เช่นในที่ส่วนตัว ถ้าขุดลึกน้อยกว่า สาม เมตร ไม่ต้องขออนุญาตค่ะ ขณะเดียวกันถ้าอยากขุดสระน้ำ ความกว้างของสระน้ำไม่ถึง สี่ ตารางเมตร นั่นหมายความว่าอาจจะกว้าง สอง เมตร ยาว สอง เมตร หรือกว้าง หนึ่ง เมตร ยาว สี่ เมตร แบบนี้ไม่ต้องขออนุญาตใคร สรุปง่ายๆคือถ้าคุณขุดแล้วความลึกไม่ลึกกว่า สาม เมตร ไม่กว้างกว่า สี่ ตารางเมตร ไม่ต้องขออนุญาตใคร ก็สามารถกระทำได้เลยค่ะ เอกสารในการยื่นขออนุญาต แผนผังบริเวณที่ประสงค์จะทำการถมจำนวน สอง ชุด แผนผังแสดงเขตที่ดินและที่ดินบริเวณใกล้เคียงจำนวน สอง ชุด วิธีการถมดินและการระบายน้ำจำนวน สอง ชุด ระยะเวลาการถมดิน ชื่อผู้ควบคุมผู้ทำรายการคำนวณพร้อมเอกสารใบอนุญาต ชื่อและที่อยู่ของผู้แจ้งการถมดิน ภาระผูกพันต่างๆที่บุคคลอื่นมีส่วนได้เสียเกี่ยวกับที่ดินที่จะทำการถมดิน เอกสารเจ้าของที่ดิน สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาโฉนดที่ดิน กรณีไม่ใช่เจ้าของที่ดิน ให้มีหนังสือยินยอมหรือมอบอำนาจ ทั้งนี้ถ้าเอกสารครบถ้วนจะได้พิจารณาการอนุญาตภายใน เจ็ด วันค่ะ อัตราค่าธรรมเนียมการขออนุญาตขุดดินถมดิน ใบรับแจ้งการขุดดินหรือถมดินฉบับละ ห้าร้อย บาท ค่าธรรมเนียมการขออนุญาตเรื่องละ ยี่สิบ บาท หากไม่แจ้งเจ้าพนักงานก่อนทำการขุดดินถมดิน ตามเงื่อนไขที่กล่าวมาแล้วนั้น มีโทษตามกฎหมาย พระราชบัญญัติการขุดดินและการถมดิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ระวางโทษจำคุก หนึ่ง ปี หรือปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่สำนักช่างเทศบาลเมืองมหาสารคาม เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สาม เจ็ด สอง ห้า ห้า เจ็ด สาม แปด ต่อ หนึ่งสามแปด